สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามช่องอบอุ่น Bird Farm ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับ ผมสั่งหม้อแคมปิ้งมานะครับผม เป็นหม้อชุดแคมปิ้งอันนี้จากเว็บ Lazada นะครับผม ราคาประมาณ 230 บาทนะครับจำยอดมันไม่ได้จำได้ว่า 230 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ นี่ครับผมแกะออกมาแล้วเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ ไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะครับเพื่อนๆอาจจะสั่นๆหน่อย แกะมือเดียว นี่ประมาณนี้ครับผม อันนี้น่าจะเป็นของจากจีนนะครับดูจากตัวหนังสือแล้ว สินค้าของจีน ชับชับ โอเคเฮ้ย มีอะไรอีกข้างใน อ๋อมีถุงใส่ด้วยนะครับ ถุงใส่หม้อ แล้วก็มีแก้วอีก2ใบนะครับผมเป็นแก้วสแตนเลส ก็โอเคนะครับกับราคา230กว่าบาท ก็ดูหนาแข็งแรงพอสมควร เดี๋ยวมาดูหม้ออ๋ออันนี้เป็นกระทะนะครับผม อันนี้เป็นกระทะ นี่ ก็โอเคครับผม หนาใช้ได้นะครับผมโอเคเลย อันนี้เป็นเหมือนจานรองนะครับจานใบเล็กๆประมาณนี้ก็สำหรับแคมปิ้งนะครับพกพา ใส่กระเป๋านะครับเดินป่านะครับ จุดประสงค์ผมก็อยากได้ประมาณนี้แหละผมไม่อยากได้ใหญ่มากเพราะว่ามันพกพาลำบาก สำหรับใช้ประกอบอาหาร 2-3 คนประมาณนี้ครับได้อยู่อันนี้ก็เป็นหม้อนะครับหม้อใบขนาดนี้ ประมาณ2ข้อนิ้วมือ วัดง่ายๆเลย นี่แล้วก็หม้อใบใหญ่ อ๋อมีจานใบเล็ก สรุปแล้วมีจานเล็ก2จานเล็กนี่2ใบ หม้อใหญ่1เดี๋ยวผมแกะจัดเซตให้ชมครับ โอเคครับนี่ผมก็จัดออกมาแล้วนะครับเป็นชุด สรุปแล้วจะมีหม้อใบใหญ่1ใบใบเล็ก1ใบแล้วก็กระทะ1ใบอันนี้น่าจะเป็นจานนะครับเหมือนจานรองได้ประมาณ3ใบนะครับ แต่รูปทรงไม่เหมือนกันนะ2แบบนี้ แล้วก็แก้วกินน้ำ2ใบนะครับ แล้วก็ถุงใส่ ก็ถือว่าโอเคครับประกอบออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าส่วนแก้วจะเอาเข้าชุดไม่ได้นะครับ ส่วนหม้อจะประกอบมาได้ประมาณนี้ ก็เหมาะกับการพกพาครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาหม้อแคมปิ้งนะครับ ในราคา 230 กว่าบาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ มีอะไรดีๆจะมาแบ่งปันอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ